สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Janpanmai Organic Farm นะครับ ที่เคยเล่ากันไว้นะครับว่าผมจะพามาดู บอนโหรานะครับ มาดูเรื่อยๆนะครับ นี่ที่ผมเคยบอกว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับเนี่ยเทียบกับต้นทุเรียนนะครับ อายุประมาณ2 ปี ได้นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ปีกว่าๆนะฮะ ผมเคยบอกว่ามันสูงประมาณ เมตร 90 2 เมตรนะครับ ไม่ใช่ ผมบอกว่าความยาวของใบนะครับ อยู่ประมาณ 90 เซน แล้วก็ ความกว้าง 60 เซน ผมว่าตอนนี้มันเกินแล้วนะครับ ดูใบนะฮะ เปรียบเทียบนะครับ ดูมือผมนะครับ นี่ดูนะ นี่ แล้วเดี๋ยวความสูงนะครับ ด้านความสูงขนาดไหนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ประมาณสัก170 170ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็อยู่ราวๆ2 เมตรได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตั้งไว้บนหัวผมนะครับ โทรศัพท์เนี่ย แล้วดูความสูงนะครับ เนี่ยผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆ ผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่อยู่บนหัวแล้วดู นี่ครับ สูงกว่าผมแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วจะให้แหงนมอง นั่นนะครับ ปลายใบนะครับ ต้องแหงนมองนะครับ นี่คือสูงมากนะครับ มันใหญ่มากเดี๋ยวให้เทียบกับอะไรนะครับ ตะไคร้แล้วกัน นี่ต้นตะไคร้นะครับ แล้วดูมันนู่นนะฮะ <laughs> ไปเทียบกับต้น สวน ในสวนนะครับ ต้นไม้ในสวนดูนะฮะ นี่ ลองนึกภาพว่าคนไปยืนนะครับ เห็นไหมนี่คือยังไม่โตเต็มที่นะครับ บอกไว้ก่อนว่านี่ยังไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวดูก้านนี้นะครับ ดูก้าน เดี๋ยวผมจะจับใบจับก้านให้ดู เปรียบเทียบกับมือผมนะครับ และจำมือผมไว้นะครับ มันอยู่ขนาดนี้นะครับ ดูนะฮะ ก้านใหญ่มาก แล้วไม่ต้องพูดถึงก้านด้านล่างนะครับนี่ คือ ประมาณหน้าแข้งนะครับ ก้านใบเนี่ย ประมาณหน้าแข้ง แต่ผมไม่ขอโชว์หน้าแข้งนะครับ เพราะว่า มันเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร โชว์ของต่ำ ผมค่อนข้างจะถือนะครับ <laughs> ไม่ค่อยโชว์ให้ใคร อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันที่แรกก็โตมาพร้อมกันนะ แต่ว่า ดันแคระซะได้นะครับ ทำไมนะครับทำไม เพราะว่า ตรงนู้นเห็นตอไหมครับตอต้นทุเรียน แล้ว มีคนตัดไม้มาตัดเพราะว่าต้นทุเรียนเนี่ยมันตายพอตายเสร็จแล้วเนี่ยล้มทับใส่ต้นนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็งอกมาใหม่นู่นเห็นไหมนะสูงเลย เนี่ยอันนี้เมื่อถ้ามองตรงๆแบบนี้นี่คือหน้าผมนะครับสายตาผมมองตรงๆนี่ไปทางนี้นะครับแต่ถ้าผมแหงนมองนี่คืออย่างนี้นะครับเห็นไหม ใหญ่มากนะครับ ผิวใบก็จะมันๆนะครับนี่เห็นไหมมือ เห็นไหมใหญ่ไหม นี่คือใบแต่อันนี้คือใบเล็กกว่าอันนั้นนะครับอันนั้นใหญ่มากใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็จะพามาดูดอก นี่ ดอกก็จะเป็นลักษณะนี้มีตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้านล่างนะครับ ต้นนี้คือจริงๆไม่ทราบเป็นอะไรนะครับ มี เพราะว่าใบเนี่ยใบอ่อนจะ ขมุกขมัว <laughs> ยังไงไม่ทราบนะครับเดี๋ยว ผมรอก้านเนี้ยเขาแตกใบออกมานะครับกำลังละนูนๆแล้วเนี่ย นูนๆแล้ว ดูนะครับนี่ก้านมือผมนะกำนะดู ใหญ่มากๆนะครับ อันนี้เป็น บอนโหราหรือว่าต้นกระดาดก้านเขียวนะครับ ส่วนก้านดำเนี่ย ผมว่าปลูกอย่างนี้เป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็ มาแล้วนะครับนี่มาแล้ว ผมเอามาปลูกไว้นะครับเพราะว่าเห็นว่าที่ดินตรงเนี้ย ดูรากเห็นไหมโผล่ออกมาแสดงว่ามีธาตุอาหารเยอะนะครับ ทำให้ต้นใหญ่ได้ขนาดนี้ผมก็เลยเลือก บอนกระดาดก้านดำมาปลูกไว้ใกล้ๆกันเพราะว่าผืนดินตรงเนี้ย คงจะมีธาตุอาหารเยอะ นะครับก็เลยเอามาปลูกตรงนี้ นั่นดอกเห็นไหม สองต้นนี้ปลูกพร้อมกันนะครับแต่ว่า ต้นนี้ ชนะนะครับ <laughs> เลย โตเร็วกว่านะครับใบใหญ่มากนะครับนี่สูงท่วมหัวผมแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้า มันใหญ่กว่านี้นะครับหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย มาลงให้เพื่อนๆดูอีกนะครับแล้วผมอาจจะถ่ายรูปคู่ไว้ก็ได้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดูนะครับผมจะเอาลงไว้ใน community ชุมชนนะครับ อันนั้นน่าจะโดนแสงแดดเผานะครับ เลยเป็นรู โอเคนะครับ เดี๋ยว มาถ่ายให้ดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆตามที่บอกนะครับ ไอ้ที่เว้นมานานเพราะว่า ผมจะรอให้มันโตก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายเรื่อยๆทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่เห็นใช่ไหมต้องรอเว้นระยะ แล้วก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ